ไม่ให้มันข้ามไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็มาเบิ่งควายควาย ธรรมชาติควายหนองหาน มันก็กำลังพาลูกๆของมันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
มันมาจากไหน
มาจากหนองหานอีกฝั่งทางนี้ แล้วก็ควายเกือบประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวน่ะ ท่านผู้ชม มีทั้งควายดอนและควายไม่ดอน
ควายดอนคือ
ควายดอนคือควายเผือก
นี่มันไปมาจากทางนี้นี่
อ๋อ เออเออจากขึ้นมาจากทางนี้
มันไปดอน
ใช่ใช่
สวรรค์มา
เออ แล้วก็โอ้โห ดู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  เออ เต็มเลย นี่นี่โอ้โห มีแต่ตัวล่ำๆเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปดูฝูงวัวครับ มาดูฝูงวัว ฝูงวัว นี่นี่นี่ ฝูงวัวก็เป็นห้าสิบหกสิบตัว ดูใกล้ๆแบบจะๆเหมือนซาฟารีเวิลด์เลย โอ้โห
ดีที่ไม่ได้ให้ให้ให้อาหารมันเหมือนซาฟารีเวิลด์
เอ อซาฟารีเวิลด์ดิหากินเองเลย ดูแบบชัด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 โอเค ขอบคุณครับ